สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านครับ ครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะยามเย็นๆกับพระชุดสายวังนะครับก็จะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวเรามาประกาศหารายชื่อผู้โชคดีก่อนนะครับของรางวัลเนาะเราก็จะประกาศในคลิปนี้นะครับนะนี่คือ คนที่เช่ากับผมในคลิปที่แล้วเนาะสายวังนะครับ สายวังเมื่อ EP ไหนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เช่าเมื่อ EP 774นะครับนี่รายชื่อผู้โชคดีก็มีประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ได้สิทธิ์ลุ้นพระกริ่งปวเรศนะครับพิมพ์เพชรกับเบี้ยมกรอบสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ ก็เหมือนเดิมเนาะใส่เสร็จแล้วจะเขย่าแล้วเราก็จับเลยนะพี่นะเราจะเขย่าแล้วเราก็จับเลยนะครับ เดี๋ยวจะเขย่าแล้วนะครับ เขย่าแล้วนะครับเราจับเลยครับบัฟมานี่เลย นี่ครับเป็น พี่พรเทพนะครับได้พักลิงนะครับเดี๋ยวจะติดต่อไปนะครับ แล้วก็ส่วนวันนี้ครับก็มีมานะครับ เช่นเคยนะครับนี่อีกองค์หนึ่งนะครับพี่ๆมีอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระกิ่งปวเรศพิมพ์เพชรกับนะครับเนื้อหาเก่าๆเลยเนาะ เนี่ยครับเนื้อหาเก่ามากเลยนะครับพี่ๆมีคราบสนิมเขียวนะครับเห็นไหม เนี่ยครับเนื้อวันนะโลหะเก่ามากเลยนะครับ เนี่ยครับเหมือนเดิมนะครับพี่ๆ EP นี้เนาะ มีมาให้เล่นกันนะครับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวก็ ก่อนจะไปชมกันนะครับก็ EP นี้นะครับเนาะก็ตามธรรมเนียมช่องเราเลยนะครับ นะครับทุกๆ 1,000 ผู้ติดตามนะครับอันนี้ก็ที่ 55,000 นะครับEP นี้ก็องค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000 บาทนะครับก็คืนราคา คืนกำไรนะครับพี่ๆคืนกำไรให้พี่ๆ FC ทุกท่านเลยเนาะ คืนกำไรให้พี่ๆ FC ทุกท่านเลยของรางวัลวันนี้นะครับก็เป็นพระกริ่งเนาะ ครบ 1,000 บาทได้1สิทธิ์นะครับ หมดเขตนะครับร่วมสนุกวันที่ วันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 นะครับพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะ เวลาตอนเที่ยงเนาะ ก็เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันเลยนะครับวันนี้มีพระมาหลากหลายรายการเลยนะครับ ก็จะไม่ได้ลงกล้องเนาะหากดูไม่ทันยังไงนะครับทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี่ครับรายการที่1ครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับกุเพดานโบสถ์วัดระฆังนะครับพี่ๆโอ้โหนี่ครับร่องรอยนะครับ มีลงรักปิดทองเนาะพุทธศิลป์ที่เด่นๆก็คือจะมีการลงรักปิดทองนะครับรายการที่1ครับ ต่อไปครับรายการที่2ครับนี่ครับเป็นรูปเหมือนสมเด็จโตนะครับนั่งกรรมฐานเนาะ นี่ครับโอ้โหเนื้อสวยๆเลยนะครับแล้วมีลงรักมาด้วยนะครับองค์นี้มีการลงรักมาด้วยนะครับ รายการที่2ครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมแล้วมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับแล้วก็เน้นย้ำกันทุก EP เลยนะครับเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับพี่ๆถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้รายการที่3ครับมีแร่ตะไบทองด้วยนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะ เนื้อเก่าๆเลยครับต่อไปครับรายการที่4ครับ องค์นี้ครับเป็นพิพุทธซ้อนนะครับสมเด็จโตเนาะกับพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นเนื้อปูนเพชรนะครับพี่ๆเนื้อปูนเพชรก็จะเป็นโซนเนื้อแกร่งนะครับ เป็นโซนเนื้อแกร่งนะครับนี่เราดูรอยยุบย่นนะครับโอ้โหดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับ รายการที่4ครับต่อไปครับรายการที่5ครับ นี่ครับนี่จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อว่านเนาะ ซุ้มก็จะเป็นคล้ายๆเชือกสีทองแบบนี้เลยครับมีประดับเพชรประดับพลอยนะครับ มีรูปหล่อสมเด็จโตครับมีช้างเนาะ ด้านหลังครับพี่2408นะครับด้านหลังมีพศบอก2408ด้วยนะครับ องค์นี้รายการที่5ครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับสมเด็จพิมพ์ปกโพเนาะด้านหลังมีตะกรุด2ดอกนะครับนะตะกรุดดอกเล็ก2ดอกเนาะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเนื้อเก่ามากเลยเนาะ องค์นี้รายการที่6นะครับ ต่อไปครับรายการที่7นะครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จดำนะครับมีหน้ามีตามีแร่ตะไบทองนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีตะกรุด2ดอกนะครับที่เป็นดอกเล็กนะครับนะมีตะกรุด2ดอกดอกเล็กเนาะ องค์นี้รายการที่7นะครับสมเด็จดำมีหน้ามีตาครับต่อไปครับรายการที่8ครับองค์นี้ครับ เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อปูนเพชร2หน้านะครับโอ้โหนี้มีมาทีไรนี่พี่ๆ FC ปิดกันไปเรื่อยเลยนะครับ เนี่ยครับคือ เหมือนได้2องค์อะเนาะพี่เนาะองค์นี้นะครับเหมือนได้2องค์เลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันเลยนะครับเป็นเนื้อปูนเพชรด้วยเนาะโซนก็จะเป็นโซนเนื้อแกร่งนั่นเองนะครับ รายการที่8ครับต่อไปครับรายการที่9ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหาก็กุเพดานโบสถ์วัดระฆังนะครับด้านหลังครับมีคำว่าขลัวโตนะครับด้านหลังมีคำว่าขลัวโตเนาะ องค์นี้รายการที่9ครับต่อไปครับรายการที่10ครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็น พิมพ์ใหญ่ครับมีมวลสาร เยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปัดแก้วหมุดทองนะครับนอนดินเจ็ดฝาเจ็ดโป่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นพระธาตุพนมด้วยนะครับเนาะ นี่ก็จะมีส่วนผสมของเนื้อปูนเพชรนะครับพี่ๆนี่จะดูแบบเนื้อแกร่งดีนะพี่นะ เนื้อองค์นี้ก็จะดูค่อนข้างแกร่งเลยเนาะรายการที่10ครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะฮะพิมพ์นิยมเลยเนาะเนื้อเบญจรงค์ครับมีฝั่งตะกรุด3ดอกด้านหน้าเนาะส่วนด้านหลังครับพี่เป็นสมเด็จโตนั่งกรรมฐานนะครับอันนี้ก็ เป็นเนื้อเบญจรงค์นะครับเป็นเนื้อเบญจรงค์มีไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ ครับรายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ นี่ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ยอดขุนพลนะครับพิมพ์ยอดขุนพลเนาะเนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ๆหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆแตกลายงามแบบนี้เลยนะครับนะเนื้อเก่าๆแตกลายงามแบบนี้เลย รายการที่12ครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะมีรูป หล่อสมเด็จโตนะครับร้อยองค์มีเม็ดแก้วแดงนะครับเป็นเนื้อว่านเนาะเนื้อว่านสีดำนะครับ2408นะครับพี่ๆพศด้านหลังมีบอกนะครับ2408เนาะ เนี่ยครับองค์พระมีการลงทองมาด้วยนะครับองค์พระมีการลงทองมานะครับรายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ครับโอ้องค์ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีเม็ดแร่ด้วยนะพี่นะเห็นไหม แล้วเนื้อองค์พระครับแตกลายงานะครับลงชาติปิดทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะองค์นี้สวยมากเลยนะครับนะงามๆเลยเนาะ เนื้อแกร่งด้วยนะครับองค์นี้รายการที่14ครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่15ครับ นี้ครับเป็นพิมพ์ ตุ๊กตาเนาะบางคนก็เรียกพิมพ์ตุ๊กตาหูบายศรีนะครับ เนี่ยครับมีลงรักปิดทองมานะครับนะองค์นี้ลงรักปิดทองเนาะ นี่ครับหลังน่าจะเป็นกระดานนะเนี่ยเนาะนี่เห็นไหมมีคลื่นเลยนะครับนี่คลื่น3จุดเลยนะครับ องค์นี้รายการที่15นะครับลงรักมาสวยๆเลยครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับ นี่ครับอันนี้ครับเป็น เนื้อสำริดพิมพ์เส้นด้ายลงชาตินะครับพี่ๆองค์นี้ครับเป็นเนื้อ สำริดพิมพ์เส้นด้ายนะครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อสำริดลงชาตินะครับพี่ๆนี่ครับสีแดงชาติเลยนะครับ รายการที่16ครับ ไปครับรายการที่17ครับ นี่ครับเป็น พิมพ์ใหญ่เนาะเนื้อว่านนะครับที่มีรูปหล่อลอยองค์สมเด็จโตนะครับเม็ดแก้วเขียวประดับเพชรประดับพลอยนะครับซุ้มเป็นเชือกสีทองแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังครับเป็นพ.ศ. 2408นะครับมีเพชรมีพลอยนะครับมีหมุดทองเนาะ จะเป็นเนื้อโซนว่านนะครับพี่ๆองค์นี้ครับรายการที่17ครับ ต่อไปครับรายการที่18นะครับ อันนี้ครับอันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ครับ มีเม็ดพระธาตุทองด้วยนะครับเนาะส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับเนื้อจะออกเนื้อขาวแกร่งเลยนะครับพี่ๆน่าจะมีส่วนผสมของ ปูนเพชรนะครับเนาะเนี่ยเนื้อใกล้เคียงกับปูนเพชรเลยนะครับแต่มีเม็ดมวลสารเต็มเลยเนาะรายการที่18ครับ ต่อไปครับรายการที่19ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ตุ๊กตาหูช้างนะครับนี่องค์นี้ก็เนื้อโซนปูนเพชรเลยนะครับแล้วก็มีมวลสารเม็ดพระธาตุต่างๆเลยนะครับมีหมุดทองนะครับมีหมุดทองด้วยนะครับ องค์นี้รายการที่19นะครับพี่ๆรายการที่19เนาะนี่ครับ ต่อไปครับรายการที่20รายการที่20นะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับนี่โอ้โหเนื้อสีดำเนาะนี่มีเม็ดพระธาตุด้วยนะครับ แล้วก็มีมวลสารเต็มเลยนะครับมวลสารเต็มเลยนะครับนี่ นะครับเป็นพวกเม็ดดิน7บาท7โป่งนะครับเนาะเม็ดแร่นะครับ องค์นี้รายการที่20นะครับนะรายการที่20นะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆวันนี้เนาะเรามีเนี่ยครับเกมมาให้เล่นกันเนาะก็คือซื้อครบ 1,000 บาทนะครับนะนี่ครับได้สิทธิ์ลุ้นพระกิ่งปวเรศพิมพ์เพชรกับนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอแบบนี้เลยนะครับ1,000 บาทได้1สิทธิ์นะพี่นะ 1,000 บาทได้1สิทธิ์ หมดเขตนะครับเนาะ วัน ศุกร์ที่17ตุลาคม2568เวลาเที่ยงนะครับ ครับต่อไปครับรายการที่21ครับ องค์นี้ครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อสบู่เลือดนะครับพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อสบู่เลือดนะครับเนื้อแดงๆแบบนี้มีไข่ขึ้นแบบนี้เลย เนื้อแดงมีไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับรายการที่21ครับ ต่อไปครับรายการที่22ครับอันนี้ครับเป็นหลวงปู่ทวด เนื้อเมฆพัดเนาะมีปิดทองมานะครับ มีปิดทองมาเนาะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะครับรายการที่22ครับต่อไปครับรายการที่23ครับนี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดสองหน้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดสองหน้านะครับเปียกทองนะครับหลวงปู่ทวดสองหน้าเปียกทองนะครับ รายการที่23ครับ ต่อไปครับรายการที่24ครับ องค์นี้ครับเป็นพระกริ่งพิมพ์เพชรกับสามเสียนนะครับพี่ๆพิมพ์พระกริ่งพิมพ์เพชรกับสามเสียนนะครับโอ้โหเปียกทองด้วยนะครับเนื้อเปียกทองด้วย เนื้อเปียกทองด้วยนะครับองค์นี้รายการที่24นะครับนะรายการที่24ครับต่อไปครับรายการที่25ครับ นี่ครับเป็นสมเด็จเคลือบนะครับมีปิดทองนะครับส่วนด้านหลังครับเป็นสมเด็จโตนั่งกรรมฐานนะครับเนาะเป็นสมเด็จเคลือบนะครับอันนี้จะเคลือบสีส้มเลยเนาะ องค์นี้รายการที่25นะครับต่อไปครับรายการที่26ครับ สมเด็จเคลือบอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆอันนี้เป็นเคลือบสีน้ำเงินนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จโตนั่งกรรมฐานแล้วก็มีใบโพล้อมรอบเลยนะครับ มีใบโพล้อมรอบเลยนะครับองค์นี้รายการที่26ครับ ต่อไปครับรายการที่27ครับนี่ครับเป็น สมเด็จพิมพ์ไพ่ตองนะครับเนาะเป็นสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองนะครับนี่ครับด้านหลังมีแผ่นจารึกนะครับพระสมเด็จมั่งมีทรัพย์สมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5 2411นะครับ ลงรักปิดทองมาสวยๆเลยนะครับเนาะองค์พระจะค่อนข้างยาวเลยนะครับรายการที่27ครับ ต่อไปครับรายการที่28ครับ สมเด็จพิมพ์ไพ่ตองนะครับส่วนนะครับด้านหลังเป็น พระสมเด็จสารพัดนึกสมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5 2411นะครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่28นะครับ ต่อไปครับรายการที่29ครับนี่ครับพิมพ์ไพ่ตองนะครับสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองเนาะ พระสมเด็จเจริญรุ่งเรืองสมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5 2411เนาะ นี่ครับองค์พระก็จะลงชาติมาเห็นได้ชัดเลยนะครับลงชาติปิดทองนะครับ องค์นี้รายการที่29ครับ ต่อไปครับรายการที่30ครับนี่ครับพิมพ์ไพ่ตองนะครับนี่แต่ องค์นี้เหมือนจะมีนี่อักขระยันตรงนี้ด้วยนะครับเนาะ ตรงข้างๆใบหูนะครับเนี่ยมีนะครับ ส่วนด้านหลังครับมั่งมีเงินครับร5ขัวโตปลุกเสกสร้างนะครับ2411เนาะ ตรงนี้รายการที่30นะครับรายการที่30 ต่อไปครับรายการที่31ครับ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับมีปิดทองมาทั้งองค์เลยเนาะส่วนด้านหลังครับแผ่นจารึกครับพระสมเด็จโชคการงานโชคการเงินครับสมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5ครับ2411นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ตามกาลเวลาเลยนะครับเนาะสภาพพระนะครับดูเก่าเป็นตามธรรมชาติดีเนาะ รายการที่31ครับ ต่อไปครับรายการที่32ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับปิดทองครับส่วนด้านหลังเป็นพระสมเด็จรักษาโลกสมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5 2411นะครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่32นะครับรายการที่32ต่อไปครับรายการที่33ครับ องค์นี้ครับ เป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่จักรพรรดินะครับหรือบางคนจะเรียกพิมพ์ใหญ่สังคตินะครับเพราะว่ามี พุทธศิลป์องค์นี้นะครับดูสังคตินี้จะค่อนข้างเด่นชัดนะครับ ด้านหลังเรียบนะครับพี่ๆองค์นี้ด้านหลังเรียบแล้วก็องค์นี้มีแร่ตะไบทองนะครับมีแร่ตะไบทอง องค์นี้รายการที่33ครับ ต่อไปครับรายการที่34ครับนี่ครับเป็นพระกิ่งปวเรศนะครับนี่ครับเป็นพระกิ่งปวเรศนะครับ นี่ครับเนื้อสีดำดำแบบนี้เลยครับก้นมีรอยจานนะครับ ก้นมีรอยจานนะครับรายการที่34ครับ ต่อไปครับรายการที่35ครับ องค์นี้ก็เป็นพระกิ่งปวเรศครับพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขมีโค้ดเมล็ดงาด้วยนะครับเป็นน่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดเลยนะครับ ก้นมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆก้นมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยครับองค์พระมีปิดทองมาด้วยนะครับรายการที่35ครับ ต่อไปครับรายการที่36ครับนี่ครับเป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่งหลังมังกรนะครับนี่ กริ่งองค์นี้กริ่งดังนะครับพี่ๆกริ่งดังนะครับพระกิ่งปวเรศมีลายฉลุก้นหอยนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นหลังมังกรนะครับองค์นี้กริ่งดังกลิ้งกลิ้งเลยครับ รายการที่36ครับ ต่อไปครับรายการที่37ครับนี่ครับเป็นพระกิ่ง พิมพ์เพชรกับสองหน้านะครับโอ้โหเก่ามากเลยนะครับพี่ๆวรรณะโลหะเก่าๆเลยนะครับ วรรณะโลหะเก่าๆเลยเนาะองค์นี้รายการที่37นะครับรายการที่37เนาะ ต่อไปครับรายการที่38ครับ นี่ครับเป็นสมเด็จโตยันยุ่งนะครับเป็นสมเด็จโตยันยุ่งนะครับด้านหลังครับสมเด็จ5โต5วัดระฆัง2411ด้านล่างมีอักขระนะครับด้านล่างมีอักขระด้วยเนาะ องค์นี้จะลงรักสีดำแล้วก็มีปิดทองด้วยนะครับองค์นี้จะลงรักสีดำแล้วก็ปิดทองมาด้วยเนาะ องค์นี้ครับรายการที่38ครับ ต่อไปครับรายการที่39ครับ อีกหนึ่งองค์นะครับพี่สมเด็จโตยันยุ่งนะครับลงรักดำปิดทองนะครับสมเด็จโตยันยุ่งลงรักดำปิดทองนี่ครับสมเด็จ5โต5วัดระฆัง2411ครับด้านหลังมีด้านล่างมีอักขระด้วยเนาะ นี่ครับเนื้อสีดำขอไปครับลงรักดำเนาะนี่สีดำแบบนี้เลยนะครับรายการที่39ครับ ต่อไปครับรายการที่40นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จโตยันยุ่งครับอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆอันนี้จะลงรักแดงหรือลงชาติมาเลยนะครับ สมเด็จ5โต5วัดระฆัง2411ครับ นี่ครับลงชาติลงสีแดงแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้รายการที่40นะครับรายการที่40องค์ที่40เนาะต่อไปครับ41ครับนี่ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับเนื้อหอมนะครับพี่ๆเนื้อองค์นี้ครับเนื้อหอมนะครับแล้วก็จะมีพวกเม็ดพัทธะดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับมีเม็ดอัญมณีมีเพชรพลอยมีหมุดทองนะครับ องค์พระจะใหญ่กว่าสมเด็จทั่วไปเลยนะครับองค์พระจะใหญ่กว่าสมเด็จทั่วไป เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับใหญ่กว่าทั่วไปนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับองค์นี้ รายการที่41นะครับ41ต่อไปครับรายการที่42นะครับนี่ครับเป็นประคำสมเด็จม้วนนะครับซึ่งถูกแบ่งแยกออกมานะครับพี่ๆนะครับอันนี้จะเป็น ที่เขาไว้คล้องช้างนะพี่นะเนี่ยองค์จะค่อนข้างใหญ่กว่าสมเด็จทั่วไปเลยด้วยนะพี่นะ องค์จะค่อนข้างใหญ่กว่าสมเด็จทั่วไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นเนื้อดำนะครับพี่ๆเนื้อดำนะครับเอาไว้คล้องช้างนะครับพี่ๆองค์นี้รายการที่42นะครับประคำสมเด็จม้วนนะครับคู่ละ300บาทนะครับคู่ละ300บาทคุ้มเลยนะครับปิดทองด้วยนะครับองค์นี้ปิดทอง เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับรายการที่42ครับ ต่อไปครับ รายการที่43ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์วันทานะครับเนาะลงชาตินะครับพี่ๆ อันนี้น่าจะเป็นของวัดพลับนะครับเนาะ เนี่ยครับ คนที่สร้างก็คืออาจารย์ของสมเด็จโตนะครับพี่ พระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับ <coughs> องค์นี้องค์ที่43นะครับ43ต่อไปครับรายการที่44ครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนครับ สมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะครับโอ้โหเก่าๆเลยนะครับหลังยุบย่นแบบนี้เลยเนาะ องค์นี้รายการที่44นะครับ44สมเด็จพิมพ์พุทธซ้อน ต่อไปครับรายการที่45ครับ อันนี้ก็พิมพ์พุทธซ้อนอีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้จะออกโซนขาวแตกลายงานครับ นี่ สวยมากเลยนะครับสวยหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะมีร่องรอยการแตกลายนะครับ มีร่องรอยการแตกลายนะครับ นี่ครับมวลสารมีด้วยครับรายการที่45ครับ ต่อไปครับรายการที่46ครับ นี่ครับเป็น พุทธซ้อนนะครับสมเด็จโตครับพิมพ์ใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นเนื้อสำริดโบราณครับส่วนด้านหลังครับ เป็นตาชฎานะครับเป็นตาชฎานะครับด้านหลังเป็นตาชฎาโอ้โหดูขอบนะครับพี่ย่นๆแบบนี้เลยนะครับ ย่นๆแบบนี้เลยองค์นี้รายการที่46นะครับ รายการที่46ครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกอีกทีนะครับเนาะก่อนจะจบคลิปนะครับ นี่ครับพระกิ่งนะครับลุ้นพระกิ่งปวเรศนะครับ วิธีร่วมสนุกก็คือนะครับซื้อครบ 1,000 บาทได้1สิทธิ์ลุ้นฟรีๆเลยนะครับ เนี่ยครับลุ้นฟรีๆเลยนะครับ 1,000 บาทได้1สิทธิ์นะครับลุ้นนะครับอย่างที่ผมได้ ประกาศไปต้นคลิปนะครับวันนี้ก็มีอีกหนึ่งองค์องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะพี่นะ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยครับเป็นพิมพ์เพชรกับเนาะ หมดเขตร่วมสนุกนะครับวันศุกร์ที่17ตุลา2568เวลาเที่ยงนะครับ ต่อกันนะครับรายการที่47นะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาหูช้างนะครับเกศจะโยมาทางขวาองค์พระเลยเนาะองค์นี้ครับลงชาติปิดทองนะองค์นี้ลงชาติปิดทองครับโอ้โหนี่ครับที่ส่วนด้านหลังครับก็จะมีพวกมุก เนาะ มีเม็ดพระธาตุมีเพชรพลอยมีหมุดทองนะครับแล้วก็มีรอยนิ้วมือด้วยนะครับแม่พอดีนิ้วมือเป็นแผลนะพี่นะเลยต้องพันนิดนึงนะครับ นี่ เนี่ยมีนิ้วมือแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ตรงนี้รายการที่47นะครับรายการที่47ต่อไปครับรายการที่48ครับ นี่ครับเป็นสมเด็จโตนะครับ เนี่ยครับเป็นเขาเรียกพิมพ์อะไรนะปฐมเทศนานะครับ พิมพ์นี้ก็จะคล้ายที่อยู่บน ที่วัดระฆังเลยเนาะ เนี่ยครับพิมพ์ปฐมเทศนานะครับพี่เราดูเนื้อหานะครับ ขออนุญาตส่องสักหน่อยแล้วกันเนาะองค์นี้นะ เนี่ยครับโอ้โหเห็นไหมครับพี่ๆขออนุญาตส่องสักหน่อยเนาะ เนี่ยเก่าเก่ามากๆเลยนะครับเก่ามากๆเลยนี่เห็นไหม องค์นี้รายการที่48ครับ ต่อไปครับรายการที่49ครับ นี่ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ยอดขุนพลพายคู่นะครับ สมเด็จพิมพ์ยอดขุนพลพายคู่นะครับโอ้โหนี่หลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะ รอยยุบรอยย่นมีนะครับ นี่ขอบตัดครูดย่นแบบนี้เลย องค์นี้ครับได้2องค์เลยนะครับพี่ๆได้2องค์เลยนะครับรายการที่49นะครับนะรายการที่49ครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายครับรายการที่50ครับ โอ้องค์นี้ครับองค์ค่อนข้างใหญ่เลยเนาะเนี่ยตประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาขนาดสมเด็จมาเทียบนะครับประมาณนี้นะพี่นะ นี่คร่าวๆนะครับนี่คร่าวๆนะครับ อันนี้ครับจะเป็นพิมพ์สมเด็จโตสอนหนังสือร5นะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จโตอันนี้จะเป็นร5นะครับพี่ๆเนาะส่วนด้านหลังครับนี่ครับมีกงจักร มีพระพุทธเนาะ นี่ครับองค์นี้เลี่ยมปอกกันน้ำด้วยนะครับพี่ๆแสดงว่าต้องมีคนเคย ใช้งานก็คือเอาคล้องขึ้นคอเนาะอันนี้ก็น่าจะถอดออกมาเลยนะครับ เลี่ยมแล้วเลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะพี่นะนี่เลี่ยมกันน้ำพลาสติกนะครับเนาะ ดูแล้วนะครับน่าจะมี คนสูงอายุหน่อยนะพี่น้องคล้องเนี่ยเพราะเลี่ยม แบบคือเลี่ยมง่ายๆอะพี่สบายๆคือแบบเป็นพลาสติกเรียบๆง่ายๆเนาะ เนี่ยครับองค์นี้รายการที่50ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ0805122332ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ